สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งชิคนะครับ Lexus นะฮะ ไอ เอส สองห้าศูนย์ ขอเสียงซุปเปอร์คาร์นะครับ แล้วก็เป็นชุดท่อชุดท่อคู่แบบปลายคาร์บอน custom นะฮะ เดี๋ยวดูครับ ตัวนี้นะฮะ ก็อาจจะใช้ปลายที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น สี่จุดห้า นิ้วนะฮะเป็นคาร์บอน Kevlar แบรนด์ Akrapovic นะครับ ก็เลยแต่งช่วงชุดแต่งนะฮะให้กว้างขึ้นหน่อยนะครับ หม้อก็เป็น EURO ARTS EXHAUST สูตรเสียงซุปเปอร์คาร์นะครับ ซ้ายและขวานะฮะ แล้วก็ทำเดินสแตนเลสใหม่นะครับทำหน้าแปลนจำนะฮะ งานดัด ซี เอ็น ซี นะครับ ยิงยาวนะครับ มีหม้อพักสูตรนะฮะสองข้าง เครื่องนี้เป็นเครื่อง V นะฮะ แล้วก็เดินให้แบบสวยงามนะครับ ลองฟังเสียงนะครับว่าโหดแค่ไหน โห เสียงซุปเปอร์คาร์มากๆนะครับ ทดสอบให้ดูอัตราเร่งนะครับ หลังจากที่เราอัปเกรดท่อไอเสีย EURO ARTS EXHAUST เข้าไปนะฮะ ใน Lexus ไอ เอส สองห้าศูนย์ เสียงซุปเปอร์คาร์มากนะฮะ อัตราเร่งลึกถึงใจนะครับผม อันนี้ลองฟังเสียงข้างนอกรถนิดหนึ่งนะฮะ สปอร์ตแค่ไหน เพราะมากครับ นึกว่ารถซูเปอร์คาร์มา สนใจนะครับ Lexus นะฮะ ไอ เอส สองห้าศูนย์ อยากได้ชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST เสียงซุปเปอร์คาร์สูตรนี้ไว้รับหญิงทองหล่ออย่างเดียวเลยฮะ มาอาร์ตอซิงได้เลยครับ ขอบคุณนะครับ โหพออ่ะ แรงด้วยอ่ะ อีกทีมะว้าประทับใจ ขอบคุณครับ